อาจารย์คะลำดับแรกอยากจะให้อาจารย์ได้ประเมินสถานการณ์หลังจากการพูดคุยในวันนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะอาจารย์ค่ะ
คิดว่าคงจะ มีผล กระทบต่อความคิด ของประชาชนโดยทั่วไปมากขึ้นนะครับในวงกว้างนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาการพูดคุยสันติภาพ ก็จะเป็นการพูดคุยโดยที่ไม่มีการเปิดเผยตัว ทั้งสื่อนะอย่างเป็นทางการนะครับนะฮะ แม้แต่ครั้งที่แล้วนะเมื่อปีห้าหกก็ตามนะ ไม่มีการ แถลงอย่างเป็นทางการ ในนามของกลุ่ม ที่มีความเห็นต่างนะที่ที่มาพูดคุยกับรัฐนะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีการ ประกาศและแถลงอย่างเป็นทางการโดยที่ทางฝ่ายของผู้ประสานงานผู้อำนวยความสะดวกมาเลเซียก็ยอมรับแล้วก็ตัวแทนของคณะของฝ่ายไทยเองก็ยอมรับให้มีการ แถลงได้อะไรนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นการอะไรก้าวก้าวหน้ามิติใหม่ในกระบวนการพูดคุยสันติภาพครั้งนี้จะทำให้เกิดการเข้าใจมากขึ้นความคาดหวังก็จะมี ต่อกระบวนการนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะดูแล้วการปรากฏตัวของกลุ่ม MARA PATANI ในครั้งนี้ค่ะอาจารย์มีความสำคัญมีความหมายต่อกระบวนการสร้างสันติภาพยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่ามีมีอยู่ไม่น้อยกันนะครับนะฮะ คืออาจจะมีข้อโต้แย้งอยู่เหมือนกันว่าเป็นตัวแทนจริงไหมโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่ม บี อาร์ เอ็น นะครับนะที่มามาร่วมนะครับนะ แต่ว่าการที่ บี อาร์ เอ็น เนี่ยที่มาปรากฏตัวอยู่ในในคณะอยู่ในสี่คนในในคณะทั้งหมดของมาลาเนี่ยผมก็คิดว่า เป็นตัวยืนยันอีกอย่างหนึ่งว่า บี อาร์ เอ็น เนี่ย ยัง มองเห็นประโยชน์แล้วก็ยอมรับกระบวนการพูดคุยสันติภาพอยู่นะครับนะแต่ว่าจะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการก็ตามแต่ว่ามีคนที่เป็นคนของ บี อาร์ เอ็น มาร่วมด้วยนะอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ อย่างที่ผ่านมาการรวมตัวของกลุ่ม MARA PATANI เกิดขึ้นจาก หก กลุ่ม แล้วก็มีการเปิดโอกาสให้ทั้งภาคประชาสังคมที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงประชาชนกลุ่มต่างๆได้เข้ามามีส่วนร่วมด้วยอะค่ะการเปิดโอกาสตรงนี้ค่ะจะทำให้กระบวนการที่จะเกิดขึ้นจะมีผลบวกผลลบยังไงบ้างคะอาจารย์
น่าจะเป็นผลบวกนะครับนะน่าจะเป็นผลบวกเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ย การพูดคุยสันติภาพเนี่ย มันจะต้องมีโครงสร้างที่รองรับกันทั้งระดับข้างบนนะฮะคณะผู้พูดคุยที่เป็นตัวแทนของ ฝ่ายที่ต่อสู้กันเนี่ยนะฮะคือระดับนำเนี่ย มีส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าระดับกลางภาคประชาสังคม แต่ว่าผู้นำในพื้นที่นะครับนะและระดับล่างระดับ ประชาชนระดับรากหญ้าในหมู่บ้านในชุมชนถ้าทั้งสามระดับเนี่ย เข้าไปร่วมหรือว่าสนับสนุนกระบวนการพูดคุยสันติภาพเนี่ย กระบวนการนี้มันก็จะยั่งยืนและก็มีความเข้มแข็งผมเชื่อว่าการที่ มาล่าเองเนี่ย ประกาศตัวอย่างเงี้ยว่า ยินดีที่จะร่วมมือกับกลุ่มอื่นๆนะครับนะแม้แต่ภาคประชาสังคมหรือว่านักวิชาการหรือประชาชนในพื้นที่นะนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้เกิดการเชื่อมต่อกันนะระหว่าง สามระดับอย่างที่ว่านี้ครับ
อย่างนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการพูดคุยสันติภาพในครั้งนี้ค่ะจะแตกต่างจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนหน้านี้ที่พูดคุยกันแล้วในมาเลเซียยังไงบ้างคะอาจารย์ทั้งในเรื่องของตัวแทนที่จะไปเจรจาหรือว่าเรื่องข้อเสนอเงื่อนไขต่างๆอะค่ะ
ถ้าในแง่ของกระบวนการอาจจะมีความต่างกันนะครับนะฮะ คณะผู้พูดคุยก็ต่างกันอย่างคณะพูดคุยเนี่ยทางฝ่ายของครั้งที่แล้วปีห้าห้าหกนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะมีจริงแล้วมีคนเก่าที่ผมจำได้นะครับนะฮะ มีคนเดียว นะฮะในในตอนนั้นที่มามาร่วมในตอนนี้ก็คือ หัวหน้าคณะ นะคณะผู้แทนเนี่ยของทางฝ่าย บี เอ็น ในตอนนี้มาสุปรีฮารีเนี่ยนะครับนี่คือเขาเคยมาครั้งที่แล้วแล้วนะครับนะแต่คนอื่นๆเนี่ยผมเท่าที่ผมดูนะครับอาจจะไม่ใช่คนเดิมก็ได้นะฮะคนอื่นที่เข้าร่วมในรอบนี้แต่ว่ามันจะมีความหลากหลายขึ้นในกลุ่มนั้นก็คือว่ามันจะมีตัวแทนของ
ค่ะ
ทั้ง พูโลด้วยนะฮะที่ อย่างน้อยก็สองกลุ่มนะครับของทางฝ่ายพูโลที่มาร่วมกันใน รอบนี้แล้วก็จะมี บี ไอ พี พี เข้าไปนั่งด้วยนะครับนะแล้วก็จะมี จี เอ็ม ไอ พี อะไรเงี้ยนะครับนะคือสะท้อนให้เห็นว่ามันจะมีความหลากหลายของกลุ่มที่มาพูดคุยทางฝ่ายของกระบวนการมากขึ้น ส่วนของทางฝ่ายรัฐเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะฮะ
ค่ะ
จริงมีมีมีคนเดิมอยู่เท่าที่ผมจำได้ก็มีคนเดียวที่อยู่ในทีมนี้ของฝ่ายรัฐก็คือ พลตรีนักรบนะครับนะฮะซึ่งไปไปร่วมในครั้งที่แล้วด้วยนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนกองทัพแต่คราวนี้ก็ก็ก็อยู่ด้วยนอกนั้นแล้วก็ทีมของคณะฝ่ายไทยก็เป็นคณะชุดใหม่ทั้งหมดนะครับ
อย่างนี้ถ้าพูดมองถึงในเรื่องข้อเรียกร้องอะค่ะอาจารย์มีข้อเรียกร้องข้อไหนที่ดูแล้วจะเป็นไปได้มากที่สุดอย่างเช่นมีหนึ่งข้อที่เขาบอกว่าจะยกปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เป็นวาระแห่งชาติอย่างเงี้ยค่ะดูจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการมอง หรือทัศนะของทางของผู้นำของของรัฐบาลในตอนนี้นะครับคือ ว่าจะยอมรับ ให้มันเข้าสู่ในกระบวนการที่เป็นวาระของชาติได้หรือเปล่า ทั้งส่วนเขาเองทั้งส่วนของมาลาเองเนี่ยที่เขาบอกว่าต้องการให้เป็นเขากลัวว่ามันจะไม่แน่นอนนะถ้าเกิดรัฐบาลเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนไปอีกนะแต่ถ้าเป็นวาระแห่งชาติหมายความว่าเข้าไปสู่กระบวนการของรัฐสภาหรือเป็นเป็นวาระที่รับรองโดยสภาอะไรเงี้ยนะครับนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นของเขานะครับ ก็คิดว่าทางฝ่ายเราเนี่ยทางฝ่ายของทางฝ่ายของทางรัฐบาลก็จะต้องพิจารณาเนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยมีความสบายใจขึ้นว่ามีความต่อเนื่องของกระบวนการพูดคุยนี้นะครับ
อืม อาจารย์คะประเด็นข้อเรียกร้องการขับเคลื่อนในแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นครั้งนี้ ดูแล้วบทเรียนแต่ละครั้งมันแตกต่างกันยังไงกันบ้างคะอาจารย์
เป็นบทเรียนที่ที่ที่ดีครับนะฮะในแต่ละครั้งเพราะว่า อย่างเช่นการปิดลับหรือการเปิด นะก็มีความสำคัญนะฮะการปิดลับครั้งที่แล้วเนี่ยปีห้าหกเนี่ย มีการเปิดในการในการที่จะกระบวนการจะไปเริ่มตั้งแต่วันไปพูดคุยกันนะครับนะฮะแล้วก็มีการแถลงข่าวของทางฝ่ายของรัฐเองในเรื่องนี้อีกครั้งนะครับนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีทำให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะฮะแต่จุดอ่อนครั้งที่แล้วคือว่าทางฝ่ายของกระบวนการเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
มีเวทีไม่ได้มีพื้นที่ในการพูดสู่สาธารณะโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปออกทาง YouTube อันนี้นะฮะอันนี้เนี่ยในครั้งนี้เนี่ยก็เปลี่ยนไปคือว่าทาง ทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับว่าจะต้องมีพื้นที่ในการสื่อสารกับทางฝ่ายของกระบวนการมาร่าก็เลยได้แถลงข่าวในครั้งนี้ครับ แต่ว่าทางส่วนของพื้นที่หรือเวทีในการพูดคุยกันเนี่ยนะฮะในครั้งนี้ก็ ก็จะต่างกันในจุดที่ว่าเขาเขาจะใช้ การปิดลับเป็นหลักในในรอบนี้นะครับนะ แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นที่สถานที่ก็ต่างจากครั้งที่แล้วด้วยนะครับนะ สถานที่ที่พูดคุยครั้งที่แล้วกับครั้งนี้พูดถึงสถานที่ในการประชุมนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คนละที่กันครับ
อืม ดูแล้วอย่างเรื่องสถานที่มันดูมีนัยสำคัญอะไรไหมคะอาจารย์
ก็ก็น่าจะน่าจะมีความหมายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนกับเป็น safe house นะครับนะฮะเป็น safe house เป็นสถานที่ที่ ไม่ไม่ไม่แบบเหมือนกับเป็นเป็นบ้านปิดนะ นะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ก็อยู่ในสถานที่ราชการของทางมาเลเซียเอง เป็นศูนย์ราชการเป็นเมืองพุทธจายาเนี่ยซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็มีความหมายเหมือนกันในเชิง นโยบายนะฮะว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของระดับชาตินะฮะในการพูดที่จะให้ใช้สถานที่อย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นเป็นความหมายในทางการเมืองที่ที่ชัดเจนขึ้นจากฝ่ายมาเลเซียเอง
อาจารย์คะถ้าจะมองการเกิดขึ้นของกลุ่ม MARA PATANI ไปถึงในอนาคตนะคะการเกิดขึ้นหลังจากนี้มันจะส่งผลยังไงต่อสถานการณ์ในพื้นที่บ้างคะอาจารย์
ระยะสั้นอ่ะที่ว่าคงยังไม่มียังไม่มียังไม่เห็นภาพชัดนะฮะผลต่อเหตุการณ์ต่อสถานการณ์ความความขัดแย้งหรือว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ค่อยๆสะสมตัวอย่างเช่น ในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากมีการตกลงกันอย่างลับๆว่า จะไม่ไม่ไม่ จะ แค่ว่ายุติความรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อเวลาประเมินดูผลจริงๆแล้วก็มันก็มันก็ลดลงเหมือนกันนะฮะ สะท้อนในหนึ่งความพยายามความพยายามของทั้งสองฝ่ายบนโต๊ะเจรจาว่าต้องการจะร่วมกันแก้ปัญหาจริงๆนะก็จะเป็นเป็นตัวที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในในในช่วงนี้หลังจากที่มีการเปิดเวทีมีการพูดคุยกันแล้วเนี่ย ผมผมยังมีความเชื่อมั่นว่ามันน่าจะมีผลต่อการลดความรุนแรงได้อยู่เหมือนกันแต่เราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าก็ยังมีกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะก็ก็ก็ต้องดูต่อไปนะครับ
โอเคค่ะ อาจารย์คะอย่างกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยอะค่ะ จริงๆแล้วประเด็นที่ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มการเปิดตัวของ MARA PATANI นี่ส่วนใหญ่เป็นประเด็นอะไรคะอาจารย์
มันก็ตัวหลักน่าน่าจะมาจากว่าเขาไม่ยังไม่เชื่อมั่นหรือยังไม่ไว้ใจ
อืม
รัฐบาลครับ
ค่ะ
รัฐบาลทหาร รัฐบาลทหาร
อืม
ก็อาจจะไม่ไว้ใจจริงใจหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ซึ่งก็มีเหตุผลอยู่นะฮะจริงๆแล้วก็มีเหตุผลอยู่ในการที่จะไม่ไว้ใจนะครับนะ แต่อย่างน้อยการที่ บางกลุ่มนะของเขาเนี่ยเข้ามาเนี่ย ยินดีแล้วก็พูดคุยกับทางฝ่ายฝ่ายรัฐบาลในตอนนี้ ก็เป็นสัญญาณว่าเขา ก็มีมีโอกาส ที่จะพัฒนาต่อไปได้เหมือนกันนะครับนะถ้ากลุ่มอื่นเนี่ยคงจะเฝ้าดูแล้วก็ที่ว่าจะเอาจริงหรือเปล่านะครับการจริงจังกันหรือเปล่าว่าต่อเนื่องกันไหมมีการต่อเนื่องไหมอะไรเงี้ยนะครับคิดว่าเขาคงดูอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ
อาจารย์คะดูแล้วท้ายที่สุดเนี่ยการเกิดขึ้นของ MARA PATANI ในครั้งนี้ค่ะอาจารย์มันดูจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้มากที่สุดแล้วสำหรับกระบวนการสันติภาพที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนหน้านี้ไหมคะอาจารย์
เห็นภาพชัดขึ้นนะฮะ คือคือก็เป็นเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะจุดเปลี่ยนในรอบนี้นะฮะรอบนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยน เพราะว่าหนึ่งคือตั้งแต่การที่เริ่มไปพูดคุยก็มีการประกาศหรือว่ามีข่าวมาให้ชัดเจนว่ามันจะมีการพูดคุยกันวันวันไหนนะฮะ แล้วก็ การติดตามข่าวของสื่อก็ ก็ก็ทำได้ได้อย่างเปิดเผยนะครับนะฮะ ในวันที่มีการพูดคุยกัน แล้วก็หลังจากพูดคุยกันแล้วเนี่ยก็ยังเปิดให้มีเวที ในการแถลงข่าวของกลุ่มมาราที่เป็นกลุ่มที่มีความเห็นต่างจากรัฐอีกเนี่ยมันมัน มันมีการเปลี่ยนแปลงใน